สวัสดีค่ะ
จับรถก่อน อ่ามา
เราเคยเอาบัญชีเนี่ยเราใช้เองหรือให้ใครใช้ บัญชีเราอะ
หนูใช้เองเนี่ยแหละค่ะ
หนูหนูหนูใช้เอง
จ้ะ
แล้วหนูทำอะไรเกี่ยวกับทุเรียนวะ
ไม่หนูก็รับมาขายค่ะพี่
รับมาขาย
จ้ะ
รับมาขายทุเรียน
จ้ะ
แล้วเราได้ส่งทุเรียนให้เขาไหมเวลาเขาเขามาซื้อ
ก็ก็มีส่งบ้างมีมีซื้อมากินบ้างนะคะ
แล้วทำไม
มั่นใจไหมว่าส่ง
ก็มีรอบมีส่ง
ที่บ้านมีไหมทุเรียน
ไม่มีค่ะตอนนี้ก็มีแบบรับออเดอร์มาอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราไปโพสต์ขายที่ไหนอะ
ก็ในกลุ่มอะค่ะพี่
ไม่
กลุ่มอะไร
แต่ว่ากลุ่มก็มีกลุ่ม เขาเรียกอะไรนะ Open Chat อย่างเงี้ยค่ะพี่แต่หนูก็ยอมรับผิดอยู่ค่ะ
อ๋อวันนี้อ๋อ อ่ะ นี่นะ อ่าพี่ให้ดูนะความผิดฐานฉ้อโกงและ โดยทุจริตนะครับโดยหลอกลวงเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จหรือบิดเบือน ไม่ว่าปลอมทั้งหมดหรือบางส่วนนะครับหรือบิดเบือนข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนะครับโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่บุคคลหนึ่งนะครับคนใดนะครับ
จ้ะ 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 จ้ะ
อ่ามามาจับจังหวัดของขอนแก่นเนี่ยเราเคยโดนจับมาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่ไม่เคยเนาะ
จ้ะอันนี้ของพี่พี่
อ่า เนี่ยนะก็คือกลุ่มสี่เนี่ยก็คือขายเวลาขายก็
จ้ะ พี่เอามอเตอร์ไซค์นี้ไปขาย
ก็ ก็ขายแบบนี้นะ อ๋อออนไลน์ แบบนี้เลยนะ
จ้ะ
อืม
แล้วทำไมไม่เลิกทำสักทีอะ โดนจับไปแล้วไม่ใช่หรอ
ค่ะแต่ว่าหนูก็อันนี้อันนี้หนูเลิกแล้วนะคะ
อืม
จ้ะ
ไม่เลิกแล้วทำไมยังมีคดีอยู่
ก็หนูก็ไม่รู้นะคะเพราะหนูก็เคลียร์หมดแล้วค่ะหนูก็ทยอยเงินคืนอะไรพวกนี้หมดแล้วค่ะ
อืม อืม
จ้ะอันนี้พวกนี้อันนี้ เนี่ย กินข้าวไหมถามหนูนะบริการดี นะพี่
ฮะ
ยัง
นั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็น
หนูปวดขาหนูเป็นประจำเดือนหนูไม่อยากนั่งยังวะ หนูไม่วิ่งหนีหรอก แต่ไม่งานหนูไปหาเขา ไปบ้าน
เอกสาร ห้องสืบ ใส่ใส่เสื้อเลย ห้องสืบนะครับโอ้โห อันนี้เรื่องอะไรครับ
ส่งหมายจับครับ
หมายจับ จับตามหมาย
ใช่ครับ นี่สิบเวรอยู่นะ
หวังว่าจะไม่เจอกันอีกในสภาพนี้นะ
ไม่เจอค่ะเดี๋ยวไปตรงนั้นเดี๋ยวจะแวะ <laughs> พี่ก็โชคดีนะคะ
ลาแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะ มาเลย น้ำดื่มบริการ
โชคดีนะ
จ้า
รถสอดอยู่ไหนรถสอด